ครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ เห็นพระอาจารย์เพิ่นทักหาผมนะครับบอกว่า อยากให้ผมได้ลองมาเยี่ยมชมวัดเบิง สิได้รู้ว่าวัดที่เคยไปนี่มันแตกต่างจากสิ่งที่เคยเห็นนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ธีรยานครับผม
อ่าเจริญพรคุณครู
อ่ามื้อนี้เฮามาอยู่วัดโนนคูณน้อยนะครับพระอาจารย์เนาะ
วันนุนคุณหน่อย
อืมพระอาจารย์ทักหาผมมาอยากให้มาเยี่ยมชมเนาะ
อืมเปิดหูเปิดตา
และ อ่าเปิดหูเปิดตาเบิ่งว่าวัดที่เคยเห็นจากที่เคยมานี่มันเป็นจังไดแล้วมันแตกต่างกันจังไดนะครับก็ได้มาเห็นโห ว่าแต่อันเขาเอิ้นว่าหยังแหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยว
<laughs> แต่กับพระอาจารย์ก็มองว่า ไอ้เหตุผลหลักๆของพระอาจารย์ที่ที่เฮ็ดแบบนี้นี่คือหยังครับ
อ่า มาวัดจั่งใดก็ได้ให้โยมมีความสุข
อืม
บ่แม่นมาแล้ววัดก็รก อิหยังก็สกปรก กิ่งไม้ง่าไม้ก็บ่สะอาดจั่งซี้
อืม
มันบ่สวยงาม
ก็ประมาณว่ามันเป็นแบบไปตามยุคตามสมัยนะครับเนาะเด็กน้อยซุมื้อ
แม่นถ้าเรามาแล้ววัดสะอาดมันก็มีความสุข
ครับเด็กน้อยซุมื้อนี่บ่ค่อยมักเข้าวัดเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แล้วเขาเห็นแบบนี้ปึ๊บนี่เขาก็สิอย่างน้อยๆก็ดึงดูดเขาได้หลายนะครับเนาะ
แม่น ดึงดูดเด็กน้อยได้ดึงดูดผู้ใหญ่ได้ดึงดูดวัยกลางคนได้
อืม อืม
ปกติผู้เฒ่าเพิ่นก็มาแล้วล่ะ
ครับผม
แต่ว่าส่วนมากผู้เฒ่าเข้าวัดก็เป็นช่วงเทศกาลเพิ่นก็บ่ได้มาคุมื้อ
อืม
ฉะนั้นเมื่อเราเฮ็ดวัดแบบนี้นี่บ่จำเป็นต้องเทศกาล
อืม
เพราะว่าวัดเราเฮ็ดแบบนี้ได้ประมาณสามเดือนแล้ว โยมก็มาทุกๆวัน
อันนี้คือ อันนี้คือเริ่มเฮ็ดได้สามเดือนแม่นบ่ครับอ่า
แม่นเริ่มเฮ็ดได้สามเดือนแล้ว
ขออนุญาตพระอาจารย์เข้าไปเบิ่งทางพี่ครับนี่หม้องนี้นี่เป็นซุ้มดอกไม้นะครับเนาะ
แม่น ดอกวิสทีเรีย
ดอกวิสทีเรียโอ้เด็กน้อยบ้านเราบ่เคยเห็นเลยครับพระอาจารย์
บ่
บ่เคยเห็นพระอาจารย์คิดจั่งใดคือจั่งได้เฮ็ดจั่งซี้ขึ้นมานี่
ไปเห็นรูป ใน Google จากประเทศญี่ปุ่น
อืม ครับผม
อาจารย์เห็นแล้วก็เลยว้าวก็เลยว่าโอ้ เฮ็ดจั่งใดน้อบ้านเราสิมี
อืม
ก็เลยทดลองเอาต้นมันมาปลูก
มันมีต้นปลูกขายนำบ่ครับ
แม่นมีต้นปลูกขายบังเอิญว่ามันตาย
อืม มันบ่รอดแม่นบ่บ้านเรา
เพราะว่ามันบ่มักอากาศร้อนร้อน
ร้อนๆอ๋อ
มันมักอากาศเย็นเย็น แล้วบัดนี้มันก็สิบ่ออกดอกคือประเทศญี่ปุ่นเพราะว่ามันบ้านเรามันร้อน
อืม ครับผม
อาจารย์ก็เลยว่าในเมื่อมันเอาของจริงบ่ได้เราก็เอาของปลอมดีกว่า
อืม
ก็เลยเสาะหาว่าของปลอมเขาขายอยู่ไส
อา
เขาขายอยู่ประเทศจีน อาจารย์ก็เลยสั่งมา เริ่มแรกเราก็สั่งมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเอามาทดลองห้อยไว้ก่อน
ได้หลายบ่ครับ พันสองร้อย นี่
บ่สองร้อยบาทประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่ประมาณก้านละยี่สิบห้าบาท
ก้านละยี่สิบห้าบาทโอ้โฮ
แม่น เราสั่งมาทดลองเพื่อว่าเมื่อเราห้อยไว้แล้วสีมันสิซีดบ่
อืม
มันสิอยู่ได้โดนส่ำใดอาจารย์ทดลองประมาณสี่เดือน
ครับ ครับ
เมื่อเราทดลองผ่านว่าสีมันบ่ซีด แล้วมันอยู่ได้แล้วมันเหมาะแล้ว
ครับ
อาจารย์ก็จั่งสั่งมาเริ่มแรกก็สั่งมา เกือบหมื่นก้าน
อืม
เกือบหมื่นก้านเอามาทดลองเฮ็ด
ครับ อืม
บัดนี้พอเฮ็ดแล้วปึ๊บก็ลงโซเชียล
อืม
โยมก็มาเต็มเลยวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
อ๋อ
ลูกหลานญาติโยมก็มาเที่ยวกันเต็ม
ก็บ่เคยเห็นเนาะครับเนาะ
ก็บ่เคยเห็นก็ถือว่าผลผลรวดเร็วการตอบรับถือว่ารวดเร็วแฮงที่ว่าอยากให้โยมเข้าวัดเนี่ยก็ทำตาเลย
อืม อืม มันก็ถือว่าเป็นกุศโลบายในการสิเฮ็ดให้คนได้เข้าวัดเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ก่อนเนี่ยเวลาสิ้นเดือนค่าไฟวัดเนี่ยเฮาแทบสิเอามือกุมหัว
อ๋อ บ่มีเงิน
เพราะว่าบ่มีเงินจ่ายค่าไฟ
บ่มีคนเข้าวัดเนาะครับเนาะ
แม่นค่าไฟเดือนละแต่ก่อนมันเดือนละ สามพัน
โอ้ ขนาดนั้นบ่ครับพระอาจารย์
แม่นบ้านนี้เพราะว่าเฮาต้องใช้น้ำเพื่อรดต้นไม้
อืม ครับ
ต้นไม้ต้นไรต้นไม้ประดับในวัดดอกหมอกดอกไม้
ครับ
บ้านนี้บัดพอหลังๆมาเริ่มเดือนมีนาเมษาเนี่ยค่าไฟขึ้นเป็น ห้าพัน กว่า
โอ้
เพราะว่าตามเศรษฐกิจนั่นล่ะ
ครับ
พี่น้องเฮาก็สิฮู้อยู่ <laughs> ค่าไฟผู้ใดก็ขึ้นเบิด
อื ม ๆ ๆเรา ครับผม
จาก สองพัน ก็ขึ้นไป ห้าพัน จังซี่ค่าไฟก็หลายเพราะว่าก็มีญาติโยมมาเที่ยวเฮาก็ได้
อืม อย่างน้อยน้อยเขาก็
เปิดไฟเปิดลำโพงเปิดนั่นเปิดนี่พัดลม
ครับ ถ้าเขามาอย่างน้อยน้อยเพิ่นก็สิบริจาคสมทบค่าฟ่งค่าไฟแหน่เนาะครับเนาะ
แม นเฮาก็ได้ปัจจัยมาจ่ายค่าไฟแล้วอีกอย่างหนึ่งเฮาได้ปัจจัยมาพัฒนา
อืม
เพราะว่าวัดเฮาบ่ทันมีอิหยังเลย
ครับผม
ถนนหนทางก็ยังเป็นดินลูกรังเบิดเลยอยู่ในวัด
ครับ
แต่ว่าหน้าวัดนี่เป็นคอนกรีตแล้ว
อืม
แต่ว่าในวัดนี่ยังลำบาก
ครับ
เวลาฝนตกยามฝนจังซี่
ก็ยังเละอยู่ <chuckles> อืม
ยังเละ เฮาก็เลยคอยพัฒนาตรงนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ปัจจัยที่ญาติโยมมาเที่ยวนี่
แล้วก็ที่ ครับผม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่างที่พระอาจารย์บอกว่า ไอ้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือวัดเรานี่มีจุดเด่นก็คือต้นไม้หลายเนาะครับเนาะ
อืมต้นไม้หลาย
นี่หลายอีหลี แล้วก็ขออนุญาตพระอาจารย์เบิ่งทางพี้ครับ นี่คันเข้ามานี่เพิ่นก็สิมีในเรื่องของการที่แบบตีระฆังครับ เอ๊ย ตีฆ้องเนาะครับเนาะ
ตีฆ้อง
ตีฆ้อง
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใบ
ร้อยเก้าสิบเก้าใบ ส่วนผู้ใดสิมีในเรื่องของจัด
ทุกใบก็มีเจ้าภาพ
อื
มีเจ้าภาพเต็มเบิดแล้ว
ม อ๋อ
เต็มจนล้นบางคนก็สิมาขอเป็นเจ้าภาพอีกก็บ่ได้เพราะว่ารับแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใบ
มัน อืม
ก็สิจารึกชื่อไว้
ก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้เด็กน้อยแล้วก็วัยรุ่นรุ่นใหม่ที่บ่อยากเข้าวัด พอมาเห็นแบบนี้ปึ๊บ มันก็สิดึงดูดให้เขาอยากเข้าวัดขึ้นอืม
แม่นอ่าคุณครูลองคิดภาพสมัยคุณครูกับอาจารย์เป็นเด็กน้อย
ครับ
เฮาไปเห็นของอยู่วัดเฮาก็อยากตีแล้วเด้
ครับ
แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าอย่าไปตีเดี๋ยวมันสิบาป
อ้าว บ่ครับ โอ้มัน
แม่นบ่สมัยก่อนสิไปตีนั่นตีนี่บ่ได้เด้ซุ่มสี่ซุ่มห้า
อ๋อ ครับผม ตีระฆังตีฆ้องบ่ได้เนาะครับเนาะ
แม่นคล้ายๆว่าต้องเป็นพระเพิ่นไปตีมีการมีงานแม่นบ่แต่ว่าอยู่วัดนี่มาปั๊บเด็กน้อยอยากตีตีเลย
อืม อ๋อ
อยากตีตีเลยเพราะว่าเด็กน้อยมักตีมักเห็นแนวตีนั่นตีนี่ม่วนอยู่แล้วภาษาเด็กน้อย
อืม ภาษาเด็กน้อยนะครับ อย่างน้อยน้อย
เพราะว่าอาจารย์ก็คือถึงสมัยเด็กน้อยว่าคืออยากตีอันนั้นอันนี้
<laughs> นี่แหละครับ ทางในเพิ่นก็
วัดอื่นเพิ่นก็มีระฆังหลายแล้ว
ครับผม อืม
อาจารย์ก็เลยว่าเอาของดีกว่า
อ๋อ
หลายๆวัดเฮาสิเห็นว่าของใหญ่ระฆังใหญ่เพิ่นเฮ็ด
ครับ
ใหญ่ที่สุดในโลกจังซี่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดของเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดใหญ่
อืม อืม เอานี่ เอาน้อยน้อยแต่ว่าหลายหลายแม่นบ่ <laughs>
เอาน้อยๆแต่ว่าเอาหลายเฮาเฮ็ดให้ใช้งานได้
ครับผม
ให้ทุกคนได้ใช้งานได้
นี่ครับพื้นที่เข้ามา มันก็สิเป็นอิหยังที่แบบเฮ็ดให้ คนรุ่นใหม่ครับเด็กๆน้อยๆเนี่ยเพิ่นอยากสิเข้าวัดพอเข้ามาวัดแล้วอย่างน้อยๆแหละครับมันต้องมีจิตใจแบบสงบก็ถือว่าเป็นกุศโลบายในการสิแบบสิดึงคนเข้าวัดได้หลายขึ้นเนาะครับเนาะ
อืม อย่างน้อยก็ให้เขาได้ซึมซับหลายๆอย่างเข้าไป
อืมครับผมแล้วก็
ให้เขามีเรียกว่าประสบการณ์ที่ดีในช่วงวัยเด็กของเขา
ครับผมอืม
ให้เขาได้ระลึกนึกถึงว่าช่วงวัยเด็กของเขาเขาได้มีความสุขอยู่วัด
อืม
เมื่อเขาใหญ่ขึ้นมันก็สิดึงดูด
อ๋อเป็นจั่งซั้น
มันสิเป็นประสบการณ์ที่ดี
คล้ายๆกับพระอาจารย์พระอาจารย์นี่เป็นคนในพื้นที่แต่กำเนิดเนาะครับเนาะ
แม่น อาจารย์ก็มีประสบการณ์ที่ดีในสมัยที่เป็นเด็กน้อย
ครับ
สมัยอยู่วัด
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนนี่เวลาเราหิว หิวอาหาร หิวนั่น หิวนี่ หิวผลหมากรากไม้
วัด
เราก็ไปวัด
วัดเป็นที่พึ่งขอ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 งเด็กน้อยเดะแต่กี้อืม
เป็นที่พึ่งทุกอย่าง เวลาเราอยากเล่นบ่มีหมู่ เราไปวัด หมู่ก็กองเอเหล่อยู่หั้น
อื ม <chuckles>
จักผู้ใดเล่นนั่นเล่นนี่แหน่อยู่วัด
แต่แต่กี้เป็นจั่งซี้อีหลีครับพระอาจารย์
เป็นจั่งซี้ อาจารย์ก็คิดเห็นภาพหม้องหั้น เราคิดเห็นภาพหม้องหั้นว่าเราเฮ็ดจั่งใดสิให้ภาพความทรงจำเหล่านั้นที่เราเคยผ่านมาในอดีตเนี่ยมันสิเกิดขึ้น
อืม
อีกเทื่อหนึ่ง
อา
เราก็เลยสร้างตัวนี้ขึ้นมา
อัน นี่ครับอันนี้ทางหน้าถ้าเข้ามานี่ก็สิมีแบบนี้
แม่น
สามารถสิตีได้ซุคนนะครับเนาะ
แม่น ตีได้ทุกคน
ส่วนส่วนในเรื่องของผู้ใดสิถวายปัจจัยอันนั้นก็แล้วแต่จิตศรัทธานะครับเนาะ
แล้วแต่แล้วแต่ผู้ใดบ่มีก็บ่ต้องให้ก็ได้
อืม
บ่จำเป็น อันนี้สำหรับผู้ที่เพิ่นมีเพิ่นพร้อม
อืม อืม
เพราะว่าปัจจัยส่วนนี้ก็เอาไปซื้อน้ำดื่มให้โยม น้ำแข็ง
อ๋อแสดงว่าไอ้น้ำดื่มที่เห็นนี่คือพระอาจารย์นี่เอาไว้
แม่นน้ำดื่มที่เห็นนี่คือเราซื้อน้ำไว้
ครับ
บางคนก็โยมเอามาถวาย
อืม
หลังจากโยมถวายเบิดแล้วน้ำเบิดเราก็ซื้อเอง น้ำแข็งเราต้องจ่ายมื้อละร้อยยี่สิบบาททุกๆวัน
อืมสำหรับคนที่มาเนาะครับเนาะ
แม่นคนที่มา สิมีมาหรือบ่มีมาก็ช่างเราซื้อไว้ตลอดสิมีน้อยมีหลายเราก็ซื้อไว้
อืม ครับ เป็นเป็นเขตเป็นเขตที่ว่าทุกคนได้มาพึ่งพาอาศัยอืม
อืม ไผก็มากินได้
ครับผม
ขออย่างเดียวอย่าห่อเท่านั้นแหละ
อย่างเช่นชาวไร่ชาวนาเพิ่นหว่านข้าวอยู่แถวๆนี้ถ้าเพิ่นหิวน้ำหิวหยังก็มาได้หมดเลย
มาเอาได้เบิด มาได้เบิด
อืมเป็นจั่งซี้นะครับก็ผู้ใดสิเฮ็ดบุญอิหยังก็ตามจิตศรัทธาเนาะครับเนาะ
แม่น
สามารถสิบริจาคได้ครับนี่ คิว อาร์ Code นี่ครับนิ่งๆ
คิว อาร์โค้ดก็มี ยุคสมัย
ถ้าเบิ่งเด้อครับนี่ถ้าอยู่ไสถ้าเบิ่งคลิปผมแล้วถ้าอยากสิบริจาคสามารถสิสแกนผ่าน คิว อาร์ Code หม้องนี้ได้เลยครับนี่ของพระอาจารย์ธีรญาณนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาวัดนะครับเพราะว่าถ้ามาแล้วมันสิเห็นด้วยตาเจ้าของนะครับเนาะอ่ะเข้าไปด้านในครับพระอาจารย์ฟังด้านนี้นี่เป็นอีหยังเนาะนี่โอ้ยจัดนี่ว่าคาเฟ่อเมซอนนี่ชิดซ้ายเลยนะครับนี่
อืม
<laughs> เพราะว่าเขาเข้าไปกินกาแฟซุมื้อนี่เขาสิจัดตกแต่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ
บางเทื่อเขาไปกินกาแฟ กาแฟบ่ได้แพงดอก
อืม
วิวแพง
อืม
แพงญ้อนราคาของวิว
กาแฟก็บ่ได้ต่างกันบ่ได้นะครับเนาะ
แม่น
อืมเข้ามาเป็นจั่งซี้
อันนี้เป็นหม้องลาน ลานธรรมของพระพุทธเจ้า
ครับ
ก็ปกติก็สิหลายหลายวัดก็สิมีแต่พุทธเจ้า แต่ว่าของเราก็มีท้าวเวสสุวรรณ
อืมมันเป็นจั่งใดครับ
เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเพิ่นเป็นครึ่งเทวดาครึ่งยักษ์
โอ้บ่ครับ
เพิ่นเป็นเทวดาชั้นจาตุโลกบาล
อืม
ชั้นจาตุมอะนะ
ครับผม
จตุโลกบาลนี่คือเทวดาทั้งสี่ที่รักษาโลกมนุษย์
ครับอืม
อาจารย์ก็เลยเอาท้าวเวสสุวรรณมาองค์หนึ่ง ปกติมันก็มีท้าววิรูปักษ์ท้าววิรุฬหกท้าวทศรถแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
อาจารย์ก็เอาท้าวเวสสุวรรณมา องค์นี้ก็ท้าวเวสสุวรรณคือกัน
อืมแต่ว่าเพิ่นก็อยู่ในรูปอะไรเขาเอิ้นว่า
ในรูปของเทวดา
อ๋อครับ
อืมแต่ว่าองค์ผุ่นก็อยู่ในรูปของยักษ์
อ๋อครับ
เพราะว่าเพิ่นเป็นครึ่งเทวดาครึ่งยักษ์
ครับผม นี่ครับ แต่ว่าพระอาจารย์จัดบริบทได้ คือพอเห็นบริบทมันก็สิเฮ็ดให้จิตใจเรา เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ
อืมด้านหลังก็เป็นอุโบสถ
อืม ครับนั่นอุโบสถ
อุโบสถก็บ่ทันแล้วปานใด
ทางพู้น อืมก็ยังต้องการในเรื่องของจตุปัจจัยสำหรับไอ้สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับเนาะแต่
อืมสำหรับผู้ที่มีความพร้อม
อืม
ก็คือว่าบริจาคปัจจัยแล้วบ่เดือดร้อนกับเจ้าของกับชีวิตกับครอบครัว
อืม เอาตามที่เจ้าของมีเนาะครับเนาะห้าบาทสิบบาทขอให้มันออกมาจากใจนะครับเนาะ
แม่นเจ้าของมี ถ้าบริจาคแล้วเดือดร้อนอย่าออก
อืม
อย่าบริจาคเพราะว่าเราต้องเราต้องเอาตัวเจ้าของให้รอดก่อน
มันบ่แม่นบุญเนาะแบบนั้น ครับผมเอาที่นี่พระอาจารย์ไอ้ฝั่งทางหลังที่เราเห็นพวกดอกไม้ย่อยลงมาเป็นเป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่เป็นจั่งใดครับพระอาจารย์มองนี้นะครับนี่มองด้านซ้ายมือเราครับ
อันนี้เป็นอุโมงค์เสาโทริอิ
ไอ้ทางทางซ้ายนะครับพระอาจารย์ด้านนี้ด้านที่เป็นจุ่มเป็นจุ่มลงมานี่มัน
อ๋ออันนี้เป็นจอ
อ่าเป็นจอเป็นจังเป็นหยังจังคือจังเฮ็ดแบบนี้ครับพระอาจารย์
จอมันมีอยู่ในบ้าน
อืม
โยมเพิ่นเซาเลี้ยงไหม
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่า เอาไว้ก็บ่มีประโยชน์ก็เลยไปขอจอโยมมา
อ๋อแต่กี้แถวนี้เพิ่นปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
แม่นเพิ่นเลี้ยงไหมหลายเพิ่นเลี้ยงไหมเพิ่นก็ตำผ้าสโลงตำผ้าถุงไหมภาษาผู้เฒ่าอยู่ในบ้านที่เพิ่นเคยเฮ็ด
อ่าทอผ้า อืม ครับ ครับ
บัดนี้เราก็เอาจอเนี่ยมาดัดแปลงคิดว่ามันสิงาม
อืม ครับคิดว่าแม่นบ่
ก็เลยซื้อดอกไม้คิดว่า
อ่ามันก็งามอีหลีเดะล่ะ <laughs> นี่ครับพระอาจารย์เป็นจั่งซี้
ก็เอามาเฮ็ดมันก็งาม ลองคิดภาพว่ามันมันน่าสิงามก็เลยเอามาเฮ็ดเออก็ตามความคิดอยู่
อืม ถ้าถ้ามีเด็กน้อยสมมุติว่าวันสำคัญทางศาสนามานี่อย่างเช่นเด็กน้อยมานั่งสมาธินี่อู้ยบรรยากาศสุดยอดเดะครับนี่
อ่าก็มาหลายมื้อวานก็มา
อืม เมื่อวานก็มาเนาะครับเนาะ
มื้อวานก็มา
โอ้บ่ได้เห็นตอนเด็กน้อยมามาวัดว่าเด็กน้อยสิตื่นเต้นปานใดเนาะ
<laughs> อืม
อ่าที่นี่หม้องนี้เด้พระอาจารย์เป็นจั่งใด
เป็นเสาโทริอิ
เสาโทริอิ
อ่า
มันจั่งใดครับคือจั่ง
ปกติเสาโทริอิเนี่ยแต่ของญี่ปุ่นมันจะเป็นเสาสีแดง
อ๋อ
เสาสีแดงแล้วทางใต้มันสิเป็นสีดำมองขอบ
แสดงแสดงว่าเป็นรูปแบบวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเพิ่นอืม
แม่เป็นรูปแบบของญี่ปุ่นแต่ว่าอาจารย์ก็บ่เอาญี่ปุ่นจ๋าเกินไป
ครับผม
คือว่าอาจารย์ต้องเอาให้แบบแตกต่างจากญี่ปุ่น
อืม
เราก็เอาโทนสีเป็นสีฟ้า
เราบ่ได้หมายความว่าเราสิเลียนแบบเขาทั้งหมดเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่าตัวใดงามเราก็เอามาบางส่วน
อืม
นอกนั้นเราก็เอาเป็นสไตล์ความคิดของเรา
โอ้ฝั่งด้านนู้น
เราก็เลือกโทนสีของเรา
ทางพู้นนี่เป็นจั่งใดครับนี่ย่างไปทางใดนี่
ไปไหว้พระศิวลี
พระศรีวลี
แม่นมีพระศิวลีอยู่ด้านใน
อืม ครับ
แต่ก่อนพระศิวลีเพิ่นก็ประดิษฐานอยู่นี่สี่ปีแล้ว
ครับ
แต่ว่าแต่ก่อนบ่มีหยังเลยเป็นแค่ดินซื่อๆ
อืม
เป็นแค่พระศิวลีเพิ่นตั้งไว้ซื่อๆอาจารย์ก็เลยว่าให้โยมอยู่ในบ้านมาก่ออิฐขึ้น
ครับ
ก่ออิฐตามแบบความคิดเจ้าของ
อืม เอาเอา
การฉาบก็ห้ามฉาบเรียบ
เอาแบบ
ต้องก่ออิฐให้ธรรมชาติ บ่ต้องมีการฉาบเรียบให้ก่อเป็นขืนเป็นขืนเป็นขืน
อืม เป็นแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ
แม่นเป็นแบบธรรมชาติให้มันเป็นอีกโทนหนึ่งเลยเข้ามาเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ครับผม อืมเนี่ย
แบบว่าเมื่อเขามาให้ มีความบริสุทธิ์
ครับ
เพราะว่ามันสีขาว
ครับ
มันสีให้โทนคล้ายๆว่าเฮาสะอาดสบายตา
อืม
สงบ
ครับ
เข้ามาแล้วให้มันสงบ
แสดงว่ายามมื้อคืนถ้าจุดเทียนขึ้นมานี่เป็นบรรยากาศที่สุดยอดเลยครับอาจารย์
แม่น บ้านนี้ข้างๆก็คือเราสิเห็นโบสถ์ เราสิเห็นอุโบสถ
ครับ อุโบสถอยู่ฝั่งพี้แต่ว่าก็บ่ทันเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับเนาะ
อ่า บ่ทันเรียบร้อยปานใด
อืมก็ก็ต้องขอได้ไอ้หยังนะเขาเอิ้นว่าจั่งใดนะจากจากผู้มีจิตศรัทธานะครับเนาะเก็บเฮ็ดไปเทื่อละหน่อย
มีจิตศรัทธา เทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเมื่อโยมถวายมาเราก็สร้าง
อืม ครับ
ถ้าโยมบ่ได้ถวายบ่มีเราก็หยุด
อืม
บ่ต้องไปดิ้นรนบ่ต้องไปพยายามขวนขวายให้มาก
อืม
มีก็สร้างบ่มีเราก็พัก
มีส่ำใดเราก็เฮ็ดส่ำนั้นนะครับเนาะอืม
แม่นบ่ต้องไปดิ้นรน
มาหม้องนี้ก็มาแล้วแต่ละบุคคลเขาเอิ้นว่าความความสบายใจเนาะพอมาถึงแล้วมาไหว้เคารพสักการะบูชา
ความสบายใจ อืม
ตามที่เห็น
ตามความเชื่อของเรา
อืมวัดวัดอยู่หม้องที่เราเห็นนี่มีมีเวลาเปิดปิดบ่ครับพระอาจารย์
อาจารย์บ่ได้กำหนด คือว่าโยมมายามใดอาจารย์ก็เปิดให้ชมยามนั้น
ครับผม
บ่ได้กำหนด เปิดตลอดเวลา
มาได้ตลอดมาได้ตลอดเวลานะครับเนาะ
แม่น ถ้าเวลาโยมมายามกลางคืนปั๊บ เห็นไฟปิด คุณโยมก็ย่าง หรือว่าคุณโยมก็ทักไปในเฟซอาจารย์ได้
อืม
ทักข้อความมาเลย อาจารย์ก็สิออกมาเปิดไฟให้
ประมาณว่าถ้ามาจากต่างจังหวัดเนาะครับเนาะแบบว่าถ้าทางผ่าน
แม่น บางเทื่อมาฮอดค่ำ
อยากมาอืม
มาฮอดค่ำ มาฮอดทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม บางคนมาฮอดสามทุ่มก็เปิดให้คือเก่า
คันอยากมาเยี่ยมชมนะครับมาทางไกลก็สามารถสิแบบมาเยี่ยมชมได้
อืม
นี่ตามที่เห็นเลยครับนี่ดอกไม้ที่ซื้อมานี่หมดหลายปานใดครับนี่
โอ้ ตอนนี้บ่แม่นสี่แสนกว่าแล้ว
โอ้สี่แสนกว่าเลยบ่ครับ
สี่แสนกว่า
โอ้
แต่ว่าบ่ได้ดิ้นรนอิหยัง เพราะปัจจัยก็เป็นโยมถวายมาทั้งเบิด
อ๋อส่วนมากก็คือโยมเพิ่นถวายมา
เออ แต่ว่าบางคนสิเข้าใจว่าเป็นหยังได้เงินสี่แสนแล้ว คือบ่ไปสร้างหนทางไปสร้างโรงบาลไปสร้างนั่นสร้างนี่
อืม
ต้องเข้าใจว่าปัจจัยส่วนนี้เนี่ย เขาถวายมาเพื่อให้อาจารย์ซื้อดอกไม้เพื่อพัฒนาหม้องนี้
อ๋อ
คือเจตนาเขาเนี่ย เพื่อซื้อดอกไม้พัฒนาวัด เขาบ่ได้ว่าเอาไปสร้างโรงบาล
อืม
เพราะว่าบางคนสิเข้าใจว่าเป็นหยังพระคือเอามาซื้อดอกไม้บ่มีประโยชน์จั่งซั้นจั่งซี้
อืม
ต้องเข้าใจว่าเจตนาของ
อืม เจตนาของคนที่ให้มาบริจาคมา
แม่นเจตนาของคนถวายมันคนละแบบ
อืม
เมื่อถ้าเขาอยากสร้างโรงบาลเขาก็สิไปมอบให้โรงบาล
อืม
หลังจากที่เราสร้างสิ่งก่อสร้างพวกนี้ในวัด พอเสร็จสมบูรณ์ปึ๊บ อาจารย์ก็จั่งสิไป
ขยับขยายไปอีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่ครับ
ดูแลเรื่องโรงเรียน เรื่องโรงบาล เรื่องสาธารณสงเคราะห์
ครับ
แต่ว่าเราก็สร้างเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าเรามีเราก็ซอยเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราต้องซอยเจ้าของก่อน
ครับผมอืม
เพราะว่าหนทางห้องน้ำกุฏิเราก็ยังบ่ทันพร้อมอยู่
แสดงว่าวัดเราก็ยังสิต้องการปัจจัยในการสิมาพัฒนาอีกหลายหม้องหลายอย่างเนาะครับเนาะ
แม่น ก็คือว่าบอกให้ฟังบางคนว่าโอ้ดอกไม้สี่แสนไปเฮ็ดอย่างอื่นได้ประโยชน์กว่าจั่งซี้
อืม
ก็อย่าลืมว่าเจ้าภาพเขาเจตนาเขาจั่งซั้น
ครับผม
พัฒนาวัดก่อน
อืม
นอกนั้นเราก็จั่งว่ากัน
ค่อยขยับขยายเนาะครับเนาะ
แม่นจั่งขยับขยาย
นี่นะครับอย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งอีกจุดหนึ่งในการสิเฮ็ดให้เด็กน้อยซุมื้อนะครับได้หันเข้าวัดแล้วก็พอเข้าวัดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดพอมาถึงแล้วธรรมต่างๆก็สิค่อยซึมซับจากเขานั่นแหละครับคือมุมมองของพระอาจารย์เพิ่นในการสิ มีแนวคิดในการเฮ็ดแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจในเรื่องของการสิเฮ็ดบุญทำทานก็สามารถสิบริจาคได้ครับพระอาจารย์เพิ่นก็มี คิว อาร์ Code ให้นี่ครับตามที่เห็นหรือบ่ถ้าจังใดถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมสิลงข้อมูลให้การติดต่อไว้บ่ว่าสิเป็นเบอร์โทรบ่ว่าสิเป็น Facebook นะครับพระอาจารย์มีเพจมี Facebook อยู่นะครับเนาะ
มี Facebook Facebook อยู่ในนี่ล่ะ
อ่า
อ่า มีชื่ออยู่
ตามนี้เนาะของพระอาจารย์มีอยู่
อ่า
อืม
Facebook
เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะ
แต่ว่าทางที่ดีก็มาหาอยู่วัดดีที่สุด
มาได้มาเจรจากันมาคุยกันเนาะครับเนาะมาเยี่ยมยามอืม
<laughs> มาเยี่ยมยามถามข่าว บ่จำเป็นต้องมาถวายนั่นถวายนี่ดอก
แค่เห็นมาก็ดีใจแล้ว
แค่มาเยี่ยมก็มีความสุขแล้ว
<laughs> คือจังผมมามื้อนี้นะแค่มานี่ก็มีความสุขแล้ว
อ่า แค่มีความสุขแล้ว
อืมโอเคครับมื้อนี้ก็ต้องกราบนมัสการพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับผมกราบนมัสการครุ
นะสาธ เจัริญพรมีความสุขร่ำรวย
บ